สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 14 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงสื่อเผยผีแดงเล็งราฟินญาหากว่าซานโชและแอนโทนีย้ายทีมนะ โดยทางด้านของราฟินญาเองอยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพของแมนยูลำดับต่อไปนะฮะ หากว่าทีมปีศาจแดงปล่อยตัวจาดอนซานโชหรือแอนโทนีออกจากด้านของสโมสรในครั้งนี้จริงนะ โดยทางด้านของเดียริโอสปอร์ตรายงานข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา บอกว่าราฟินญาปีกวัย 27 ปีของบาร์เซโลนามีชื่ออยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพของแมนยูนะฮะ หากว่าทีมปีศาจแดงปล่อยตัวจาดอนซานโชและก็แอนโทนีย้ายออกจากทางด้านของทางด้านอาทินโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งบาร์เซโลนาเองยังต้องทำการขายนักเตะครั้งสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีชื่อของทางด้านของราฟินญาเป็นหนึ่งในนั้นแม้ว่าทางด้านของดารุกวัชเปรายนี้จะปฏิเสธข้อเสนอจากทางด้านของซาอุดิอาระเบียก็ตามที แต่ว่าทางด้านของทัพอาซูการาน่าเองนั้นยังคงพยายามจะโน้มน้าวให้ทางด้านของแข้งชาวบราซิเลียนรายนี้ย้ายสังกัดเพื่อจะแลกค่าตอบแทนราวประมาณ 60 ล้านยูโร ตามการรายงานจากทางด้านของ ราฟินญานะฮะระบุเลยนะว่าราฟินญาเนี่ยมีโอกาสจะหวนคืนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้ง หลังเคยตกเป็นเป้าสนใจของทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลล่าสุดนั้น แมนยูก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่สนใจในการที่จะเซ็นสัญญากับอดีตปีกทางด้านของเรลยูไนเต็ดในครั้งนี้เช่นเดียวกันแมนยูมีโอกาสจะปล่อยตัวจาดอนซานโชหรือแอนโทนีย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะรายหลังที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอัลนาเซอร์ของซาอุดิอาระเบีย หากว่าทีมปีศาจแดงประสบความสำเร็จในการจะปล่อยเดอะหมุนย้ายสังกัดจริง พวกเขาก็พร้อมจะเดินหน้าทาบทามราฟินญามาเป็นตัวแทนในครั้งนี้เต็มบดาเลยนะนะผมเป็นว่างานนี้นี่นะฮะตัวแทนเดอะหมุน เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะหมุนมากกว่าเดิมไหมเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาซาราอุยตื่นเต้นได้ร่วมงานกับทางด้านของเชนฮากอีกครั้งนะเดี๋ยวกันนี้ทางด้านของซีอุยนะฮะกองหลังคนใหม่ของแมนยูสุดตื่นเต้นได้ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงและก็ได้ร่วมงานกับเอริกเชนฮากกันอีกครั้ง ซึ่งงานนี้มาซาราอุยเพิ่งจะเปิดตัวกับทางด้านของแมนยูอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ย้ายมาจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 12.8 ล้านปอนด์หรือประมาณ 15 ล้านยูโรบวกโบนัสที่เกี่ยวข้องกับผลงานอีกประมาณ 4.3 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5 ล้านยูโร โดยฟูลแบ็กทีมชาติโมร็อกโกเองก็เคยถูกเป็นลูกน้องนะฮะของเทนฮากในช่วงค้าแข่งกับอาแจ็คมาก่อนแล้วก่อนจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นในช่วงปี 2022 และก็ได้โคจรกลับมาเจอกับเจ้านายเก่ากันอีกครั้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยแข้งในวัยฉกไปรายนี้กล่าวถึงกุนซือปีศาจแดงระหว่างเปิดตัวกับทีมใหม่ในครั้งนี้บอกว่า เอริกเทนฮากมีส่วนสำคัญกับการพัฒนาฝีเท้าของผมในฐานะนักเตะในครั้งนี้มากโขเลยทีเดียวนะมันน่าตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับเขากันอีกครั้งในช่วงที่ผมเองนั้นเข้าสู่ช่วงอายุที่ดีสุดในอาชีพผมรู้ในสิ่งที่เขาคาดหวังจากนักเตะและผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะช่วยทีมประสบความสำเร็จในครั้งนี้ให้จงได้โดยเป็นความรู้สึก ที่น่าเหลือเชื่อที่ได้เป็นนักเตะของแมนยูกันอีกครั้งผมเนี่ยแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะเดินลงสู่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดพร้อมกับสวมเสื้อสีแดงในครั้งนี้ ผมรู้ว่าผมเนี่ยย้ายมาร่วมทีมในช่วงที่น่าตื่นเต้นที่นี่มีความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์ร่วมกันในครั้งนี้เต็มประดาเลยนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงวาน-บิสซากาชิ่งแมนยูซบกับเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะเปิดตัวทางด้านของอารอน วาน-บิสซากาอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์สโมสรหลังไอ้แมงมุมรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะมาตั้งแต่ช่วงปี 2019 และก็ได้ลงสนามไปมากกว่า 190 นัด ซึ่งการย้ายทีมในครั้งนี้เป็นการย้ายทีมแบบที่ไม่เปิดเผยค่าตัวแต่ว่าทางด้านของสื่อหลายเจ้าคาดการณ์กันแล้วว่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์และเป็นการเซ็นสัญญายาวถึง 7 ปีโดยผมเนี่ยแทบจะไม่ต้องคิดเลยในการตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมผมตื่นเต้นและก็มีความสุขมากที่ได้มาอยู่กับที่นี่มันเป็นความรู้สึกนะฮะที่รู้สึกยอดเยี่ยมที่ได้กลับมาลอนดอนอีกครั้งและผมก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นผมเกิดที่นี่ดังนั้นแล้วผมจึงรู้ทุกซอกทุกมุมลอนดอนซึ่งเป็นที่ที่ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตอยู่ที่นี่และการที่ได้กลับมาเล่นในเมืองนี้อีกครั้งความหมายต่อผมมันมีความหมายกับผมเป็นอย่างมากผมมีความสุขและก็ซาบซึ้งสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นผมตื่นเต้นที่จะได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้และผมทุ่มเททุกอย่างสุดความสามารถผมอยากจะลงสนามจะแย่อยู่แล้วผมอยากจะรู้จักผู้คนในสโมสรในครั้งนี้และก็เริ่มพัฒนาจากจุดนั้นผมมองเห็นทันทีที่มีความสามัคคีกันพร้อมจะฝ่าฟันไปด้วยกันและก็พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันและการได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดนี้จะช่วยได้มากเลยนะเพราะคุณอยู่ในทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นคุณภาพในครั้งนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งอารอน บิสซาก้าเองก็เกิดและก็โตในที่ลอนดอนก่อนจะเข้าร่วมชายคาอะคาเดมี่ของทางด้านคริสตัลพาเลซและก็ย้ายไปอยู่กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาต่อมาซึ่งตลอด 5 ซีซั่นที่ผ่านมาดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้ลงเล่นกับทางด้านของทีมปีศาจแดงเขามีส่วนพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพ FA คัพและก็ยูโรปาลีกรวมที่ถึงการย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้หมายความว่าแมนยูกำลังจะได้ผู้เล่นแบ็คขวารายใหม่อย่างดุชแตมาซาราอุยจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าได้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราดูกันก่อนไปกันนะฮะว่าจะใช้งานคุ้มกับค่าตัวที่เขาย้ายมาหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เดริกสุดปลาบปลื้มใจร่วมทัพผีเจอความท้าทายครั้งใหม่นะโดยกันนี้มัชไทเดริกกองหลังตัวใหม่ของแมนยูเปิดใจเป็นครั้งแรกอย่างย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของเดริกย้ายจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกมาเข้าร่วมทีมแมนยูด้วยสัญญา 5 ปีบวกออปชั่นเพิ่มเติมอีก 1 ปีโดยมีค่าตัวประมาณ 38.5 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีกประมาณอยู่ที่ 4.3 ล้านปอนด์ซึ่งงานนี้ประการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดใจสุดตื่นเต้นกับการได้มาร่วมทีมทัพปีศาจแดงและก็ได้ร่วมงานกับเอริกเชนฮากอีกนะฮะหลังจากที่เคยผนึกกำลังกันมาแล้วที่อาแจ็คในลีกบ้านเกิดในครั้งนี้ ซึ่งแนวรับในวัย 25 ปีรายนี้ เปิดใจเป็นครั้งแรกฐานะปีศาจแดงบอกว่าทันทีที่ผมเนี่ยได้ยินนะว่าแมนเชสเตอร์ต้องการตัวผมผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับโอกาสในการรับความท้าทายครั้งใหม่ที่สโมสรมีประวัติศาสตร์แบบนี้โดยในการสนทนาที่มีในครั้งนี้นั้นผมประทับใจวิสัยทัศน์ฟุตบอลที่ถูกนำเสนอรวมไปถึงบทบาทที่พวกเขามองในตัวผมซึ่งงานนี้เอริกเชนฮากนะฮะเป็นคนหล่อหลอมผมในช่วงที่มีเริ่มต้นอาชีพ เขาจึงต้องเรียนรู้วิธีการดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะออกมาจากตัวผมในครั้งนี้ให้จงได้และผมก็แทบจะเรียกว่ารอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับเขากันอีกครั้งผมรู้ว่ามีสิ่งที่เรียกได้ว่าจำเป็นเพื่อประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดนะฮะและผมก็มุ่งมั่นที่จะสานต่อกับทางด้านของสถิติของสโมสรที่พิเศษแห่งนี้กันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเดลิกได้หมายเลข4มาซาราอุยจิ้ม3ลุยให้กับผีนะโดยมัทไทเดริกกับนุสแซมาซาราอุย2แข้งใหม่แมนเชสเตอร์ได้เบอร์เสื้อในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เปิดตัวกับทีมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ซึ่งเดลิกกับทางด้านของมาซาราอุยนั้นเปิดตัวฐานะแข้งใหม่ของแมนยูพร้อม กันนะฮะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยมัทไทเดริกกับนุสแซมาซาราอุย2แข้งใหม่แมนยูได้เบอร์เสื้อเป็นที่เรียบร้อยหลังเปิดตัวกับทีมอย่างเป็นทางการโดยเดริกกับมาซาราอุยเปิดตัวฐานะแข้งใหม่แมนยูเมื่อวันอังคารโดยย้ายมาจากคณะของบาเยิร์นมิวนิก ด้วยค่าตัวรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรบวก add-on ประมาณ 10 ล้านยูโรพร้อมกับเซ็นสัญญายาว 5 ปีมีเงื่อนไขในการขยายเพิ่มเติมอีก 1 ปีหลังเปิดตัวกับทีมก็มีการเผยหมายเลขเสื้อที่ทั้งคู่จะสวมใส่โดยเดริกจะได้หมายเลข 4 ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเป็นโซฟิยานอัฟราบัชสวมใส่ในระหว่างการยืมตัวก่อนจะย้ายกลับต้นสังกัดฟิออเรนติน่าในฤดูกาลนี้ขณะที่มาซาราอุยเองก็ได้หมายเลข 3 ลุยให้กับทางทีมซึ่งว่างอยู่พอดิบพอดีโดยคนล่าสุดที่สวมเสื้อหมายเลขนี้อยู่ก็คือเอริกบายี่กองหลังของ ทางด้านของไอวอรี่โคสต์ในฤดูกาล 2021 ทั้งนี้2แข้งใหม่จากบุนเดสลีกาน่าจะมีข้อเสนอหรือว่ามีชื่อในทีมสำหรับเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่แมนยูจะลงเล่นในบ้านพบกับฟูแล่มในคืนวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ